วันนี้ป้าจะทำผัดกะเพราหัวไชโป๊ เต้าหู้ ป้า นี่ไชโป๊สับ ปูหวานนะล้างน้ำแล้วนี่ สับ พริกกระเทียม ใส่ใบกะเพราไม่มีเนื้อสัตว์นะ เดี๋ยว ดูป้าทำนะเครื่องปรุงไม่ได้วางนะจ๊ะ ผัด หัวผักกาดจ้ะ ใส่กระเทียมจ้ะ ถั่วเด้อ ใส่พริกลงไปเลยจ้ะ คั่วไปเรื่อยๆก่อน พูดไม่เป็น เดี๋ยวทำพูดยันจบพูดไม่เป็น มองไม่เห็น ใส่ ฝาเขียวจ้ะ ใส่ลงไปประมาณช้อนนึง ไม่ ขอหยอดน้ำสักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้เขาทำกัน ถ้าฟันดีไม่ต้องใส่น้ำแล้วเคี้ยวได้ แต่ป้าให้จะให้นิ่มหน่อยป้าแข็งป้า จะปรุงแล้วนะจ๊ะ ปรุงแล้วจ้า ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งจ้า ช้อนครึ่งอ่ะ ช้อนชานะ ช้อนชาครึ่งจ้ะ เดี๋ยวจะขอชิมหน่อย ขอชิมรสสักนิดนึง เป็นในแบบไหน ไม่มีน้ำให้ชิม ขอใส่ผงนัวหน่อย ผงไอ้นี่ ผงรสดี ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ ใครกินเจก็ไม่ต้องใส่นะ เติมพริกนิดหน่อย เติมพริกนิดนึง พริกแห้ง สักหน่อย ป้าชิมมานะเมื่อกี้ เค็มๆหวานๆใส่ใบกะเพราจ้ะ ใส่กะเพราลงไปก่อน เดี๋ยวใส่เต้าหู้ตาม เพราะจะไม่เข้านาน เดี๋ยวเขาเละ นะ ผัดกะเพรา หัวไชโป๊หรือหัวผักกาด สับนะจ๊ะสับละเอียด ใส่เต้าหู้จ้า เต้าหู้ป้าเป็นเต้าหู้ไข่นะเขาจะเหลวหน่อยนะ เต้าหู้ไข่ จ้าเดี๋ยวป้าจะจัดจานนะ มอมแมมเลย เดี๋ยวเขาเก็บหน่อย เก็บให้เรียบร้อยหน่อย อร่อยนะเนี่ยเมนูนี้ กินกับข้าวต้มได้ ข้าวส้มข้าวสวยได้หมด กินเล่นก็ได้ เป็นอาหารเช้าเนาะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะว่าเต้าหู้ก็ มีประโยชน์เนาะแล้วก็ หัวไชโป๊ ทำง่ายนะแต่อร่อยนะ ต้นทุนไม่สูง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า